พังแล้วลูก พัง ขณะนี้ มิสเตอร์ป๊าป๊าพร้อมกับ หมามี พานนนี่มาเที่ยว บ้านสาบอนที่เซ็นทรัลอุดร ตู้ม วันนี้ป๊าป๊าเที่ยวเซ็นทรัลอุดรนะคะ พูดแล้วลูก
นี่ น้องนนนี่ อยากเป็นคนไหนลูกไปมุดหัวเข้าสิ <laughs> เร็วเอาหน้า ไปเอาหน้าเข้าไป เออเอาเข้าไปเข้าไป ไม่ถ่าย <laughs> อุ้ย ลิ้น <laughs> คนเดียวเหรอเอาอีกไหม เอาอีกหัวเอาอีกหน้า เข้าแถว เข้าแถว แถวรอ